วันนี้น้าต้องจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกันว่าตอนนี้เขามีดราม่ากันเรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์ออดิบด่างเหลือง ตามมาคุยกันในคลิปนี้แหละครับ สวัสดีครับอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับออดิบด่างเหลืองนะครับตอนนี้เนี่ยมีคนปลูกต้นไม้กันเยอะมากเลยในกลุ่มของตระกูลบอน ตัวออดิบเนี่ยก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งในกลุ่มของตระกูลบอนซึ่งมีความด่างแตกต่างกันถ้าเราแบ่งกันตามสีเนี่ยแบ่งเป็น3สีก็คือมีสีด่างเขียวด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาว ทีนี้ในแต่ละด่างเนี่ยมันก็จะมี pattern หรือรูปแบบการกระจายตัวของสีที่เป็นสีด่างเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วการด่างแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น genetic variegation เป็นการด่างแบบยีนด้อยนะครับด่างแบบยีนด้อยเพราะนั้นมันจึงมีความไม่เสถียรกันของรูปแบบการกระจายตัวของตัวสีที่ด่างนะครับทีนี้มันก็เลยมีคนบอกว่าเอ้ยนี่นะถ้าด่างแบบนี้จะต้องเป็นด่างแบบ เหลืองจันทร์ฉายแล้วก็มีสายพันธุ์ต้องชัดเจนมาจากคนนั้นคนนี้กลุ่มของเขานะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็เลยตั้งชื่อมีก็คือเป็นด่างเหลืองอันดามันนะครับแล้วก็มีโอ้มีชื่อมีเพชร ประกายทองอะไรก็ไม่รู้อีกเยอะแยะไปหมดตามแต่แล้วแต่คนจะตั้ง ความเห็นส่วนตัวโดยสรุปแล้วอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมตอนแรกก็คือความด่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากด่างแบบธรรมชาติด่างแบบยีนด้อยนะคะเพราะนั้นรูปแบบของการกระจายตัวของความด่างเนี่ยมันจึงมีความไม่เสถียรมันจะออกมารูปแบบไหนก็ได้เดี๋ยวตามไปชมออดิบที่ผมมีกันว่าเป็นยังไง นี่ผมก็มีทั้งด่างเหลืองด่างขาวนะครับผมด่างเขียวนะเขียวมิ้นเขียวหยาดพิรุณนี่ ส่วนต้นนี้นี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับเลี้ยงตั้งแต่เป็นไข่ แล้วก็เป็นด่างเหลืองต้นแม่เขาก็คือเหลืองประมาณแบบนี้นะ ทีนี้พอเลี้ยงไปเลี้ยงมานี่โอ้มีความสวยงามเดี๋ยวดูกัน นี่เป็นลักษณะนี้ สวยงามมาก นะฮะก็คืออย่างที่เรียนก็คือมีรูปแบบการกระจายด่างเหลืองแบบนี้จะมีรูปแบบการกระจายตัวที่ ยังไม่สม่ำเสมอครับผมมันก็จะมีโอกาสที่จะ เป็นรูปแบบใดก็ได้หลายๆแบบ ดังนั้นนะครับก็เลยจะบอกว่าไม่ต้องดราม่าไม่ต้องเถียงกันเรื่องสายพันธุ์นะครับ มันมีความไม่เสถียรในเรื่องของการกระจายตัวอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับการดูแลขึ้นอยู่กับดวงมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับถ้าเกิดตัวแม่ดีนะครับตัวลูกเขาจะมีแนวโน้มที่จะเหมือนตัวแม่นะ เอาละครับในวันนี้ก็พูดคุยกันหอมปากหอมคอวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่อกันสวัสดีครับ